จากนั้นนะครับก็เอาช่องตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาเสียบกับเจ้าตัวทีวีนะนี่ผมจะทำการเสียบกับเจ้าทีวีนะ นี่นะฮะเมื่อเสียบแล้วนะครับภาพมันจะขึ้นจอเลยนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะคนดูนะดูคนดูอย่างโหดอย่างแรม อ่า skill ไปครับ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่น Nintendo Switch ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามีสินค้ามารีวิวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว ยู เอส บี to HDMI Cable for Nintendo Switch นะตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบไว้ในการต่อจอนะครับเจ้าตัวเครื่องเล่น Nintendo Switch นะเข้ากับเจ้าตัวจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจอทีวีหรือว่าจออะไรก็ตามแต่นะที่เป็นพอร์ต HDMI นะก็สามารถที่จะต่อได้ทุกจอเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่จะเล็กลงนะครับจากตัว dock นะตัว dock มันจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับวางแบบว่าเสียบลงกับเครื่องแล้วมันพกพายากนะก็แนะนำเป็นตัวแบบนี้ดีกว่านะครับจะใช้งานง่ายกว่านะพูดง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะไว้ในการที่จะแบบว่าส่งภาพนะครับจากเจ้าตัว Nintendo Switch เข้าเจ้าตัวจอนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างมารับชมกันเลยครับตัวแรกนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ถึง โฟร์ เค นะแล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟผ่าน Power Delivery หรือว่า ยู เอส บี Type C เราได้เนี่ยถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็มาทั้งภาพและเสียงนะตัวนี้เป็นหัวแบบ Type C HDMI แล้วก็ Plug and Play ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ต่อได้ถึง โฟร์ เค ความยาวนี่สองเมตรนะท่านผู้ชมอืมด้านหลังนะครับเขาจะบอกวิธีต่ออยู่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเขาจะบอกวิธีต่อไว้อยู่นะครับในส่วนของการต่อนะครับก็เสียบแบบนี้ได้เลยนะฮะนะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกล่องให้ดูกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะนี่เราจะทำการแกะกล่องมาให้ดูนะครับ นี่ในกล่องนะฮะ อ่าในกล่องก็มีแค่นี้แหละนะครับ <laughs> ตัวนี้นะฮะเป็นตัวต่อออกจอนั่นเองนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเราจะแกะให้ดูนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้นะฮะก็ด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของ HDMI นะตรงนี้ก็ต่อสายเข้ามานะครับในส่วนของการจ่ายไฟนะครับให้สามารถมันเปิดติดได้นะแล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะวิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับเราจะมาทำการต่อให้ดูนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมนะแยกออกเป็นสองฝั่งกันก่อนนะครับฝั่งแรกนะครับตรงนี้นะฮะให้ต่อเข้ากับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch นะอีกตัวหนึ่งนะครับต่อในส่วนของจ่ายไฟแล้วก็ต่อเข้าเจ้าตัวทีวีของเรานั่นเองนะครับมาเราจะไปต่อเข้าที่เครื่อง Nintendo Switch กันก่อนเลยนะนี่นะฮะเราทำการเสียบลงไปได้เลยนะครับอันนี้ผมพลิกหัวมันนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเสียบลงไปแล้วฟึบอย่างนี้ จากนั้นนะครับก็เอาช่องตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาเสียบกับเจ้าตัวทีวีนะนี่ผมจะทำการเสียบกับเจ้าทีวีนะอย่างนี้เลย ปึ๊บอย่างนี้นะฮะนี่นะครับได้อย่างนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับก็เสียบจ่ายไฟให้มันนะฮะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะเราก็ทำการนะครับเอาเจ้าตัวนี้มานะครับแล้วก็เสียบอะแดป นี่นะครับท่านผู้ชมนะเราก็ทำการเอาสาย Type C นะครับนี่สาย Type C แบบนี้นะ ยู เอส บี C นะครับหรือว่า Type C นะครับสองหัวแบบนี้นะครับเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แล้วก็ทำการเชื่อมโยงนะครับเข้ากับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับตัว สายต่อจอได้เลยนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยฟึบอย่างนี้นะฮะนี่ด้านหนึ่งเสียบตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับก็เสียบเข้ากับเจ้าตัวตรงนี้เลยเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์หรือว่า power bank ก็ได้ที่เป็นแบบว่าจ่ายไฟได้สูงๆนะ นี่นะฮะเมื่อเสียบแล้วนะครับภาพมันจะขึ้นจอเลยนะฮะท่านผู้ชมนะแต่จะไม่ขึ้นบน Nintendo Switch นะมันจะขึ้นจอแบบนี้เลยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเห็นไหมแหลมมากเลยนะครับจอตัวนี้นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เป็นจอ Sonic View นะ แล้วก็สามารถพกพาได้ง่ายนะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะท่านผู้ชม ลิงก์ซื้อจอตัวนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็เจ้าตัวอะแดปเตอร์นี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับมีเสียงออกในจอด้วยนะฮะเออถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับอืมเป็นไงแหลมไหมท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ผมก็เล่น Diablo บน Nintendo Switch นะครับ มาแล้วโอเค เป็นไง ใช้งานได้ดีเลยนะท่านผู้ชมนะ
Diablo once walked.
นี่ ไป นี่นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะคนดูนะดูคนดูอย่างโหดอย่างแรม อ่า skill ไปครับ นี่นี่มาสี่มาสี่มาสี่ ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ออกจอได้ดีด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมตัวอะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี to HDMI cable นะท่านผู้ชมนะหรือว่าตัวนี้นั่นเองนะครับไปซื้อกันมาได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับตัวนี้นะครับราคาไม่เกินสามร้อยบาทแล้วก็พกพาง่ายนะท่านผู้ชมนะสามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยนะครับสามารถต่อออกจอได้ถึง โฟร์ เค นะแล้วก็เสียบไฟเนี่ยจ่ายพร้อมกันได้เลยนะครับอืมเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานบน Nintendo Switch เป็นอย่างยิ่งนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะฮะอะแดปเตอร์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจอนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็มีนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า